แค่เหยียบพื้นบ้าน สั่นทั้งหลัง หลวงพ่อจรัญพูดไม่กี่คำสงบทันทีพ.ศ. 2500 หลวงพ่อจรัญต้องการไม้เก่าทำโรงครัว โยมพินพาไปดูบ้านร้าง ไม่มีใครกล้าอยู่ ไม่มีใครกล้าซื้อ ท่านขึ้นเรือนไม้ บ้านโยกสั่น หลวงพ่อกล่าวว่า อย่าหลงอยู่นี่เลย ไปเจริญกรรมฐานกับเราเถิด เรือนนิ่งทันที วันรุ่งขึ้นไม้ทั้งหลังถูกรื้อใส่เรือโยงกลับวัด ต่อมาแม่ครัวถูกผีเข้า บอกว่าอย่าเอาของวัดกลับบ้าน เดี๋ยวเป็นเปรตเหมือนข้า เธอคือแม่กาหลงวิญญาณเก่าจากบ้านหลังนั้น หลวงพ่อเชิญเธอมารับบุญปฏิบัติธรรม เธอเลยช่วยเฝ้าครัว คืนหนึ่งข้าราชการมาพักที่วัด เด็กวัดหนีเที่ยวหายหมด แขกกลับบอกมีหญิงสาวผมยาวบริการดีมาก แต่เช้ามาไม่มีใครหน้าเหมือนเธอเลย เมื่อบุญถึงที่สุด แม่กาหลงกลายร่างเป็นเทพธิดา มาหาหลวงพ่อขอลากลับบ้าน ญาติเสียชีวิต โยมพินยืนยันจริงเจ้าค่ะ หลานสองคนของแม่กาหลงจมน้ำพร้อมกัน หลวงพ่อกล่าวว่าเรื่องนี้ไม่เห็นด้วยตัวเองเชื่อยาก ผีเปรตหรือโอปปาติกะหากเจริญกรรมฐานได้ บุญเปลี่ยนภพภูมิได้จริง เชื่อด้วยปัญญาฟังแล้วได้อะไรนั่นแหละของจริง ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจแล้วพบกันใหม่ มะอะอุ